สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย เมื่อได้ชมการแข่งขันศึกเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นัดที่ แปด ของฤดูกาล วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แมสกรุปซิกาตาเล่นที่สนามบาสเคนวอลเลย์บอลฮอลล์พบกับซาริเยเบเลเยสปอลเจ้าบ้านของกุนซือนาฮินจาตรู มีผลงานชนะ ห้า แพ้ สาม และเกมนี้ส่งผู้เล่นนำทีมมาโดยไกลากอนซาเลสบีหลังทีมชาติโดมินิกัน พร้อมกับมิโรสลาวาพาสโควา หัวเสาจากบังกาเลีย รวมถึงโอนกาบียูกาวา หัวเสาจากรัสเซียลงสนาม ส่วนโกคานโชกเชนของทีมเยือนมีผลงานชนะ สาม แพ้ ห้า มี แปด คะแนน เกมนี้ยังไว้วางใจ สอง ดาวตบทีมชาติไทย ทั้งอัจฉราพรคงยศ รวมไปถึงชัชชุอรโมกศรีลงสนามเป็นตัวจริง พร้อมด้วยอเล็กซานดราเซสเซวิชและลีลาเชนกุลมือเซต สรุปผลการแข่งขันปรากฏว่าแม็กกรุ๊ปซิกาตาชนะซาริเยเบเลดิเยสปอร์ไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เราจะมาฟังกันครับ เมื่อซาริเยเบเลดิเยสปอร์ของอัจฉราพรและชัชชุอร แพ้ให้กับแม็กกรุ๊ปซิกอตาไป ศูนย์ต่อสาม เซต ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเขาจะมีความคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยนะครับ ความคิดเห็นของท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า แมตช์กรุ๊ปเขาเก่งจริง เสิร์ฟหนักตบหนัก ซาริเยต้องพัฒนาฝีมือให้มากกว่านี้อีกหน่อย ต้องช่วยกันรับลูก ต้องคล่องแคล่วว่องไวกว่านี้อีกนิด สู้ๆยังไงก็เชียร์น้องๆ และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ลีกตุรกีนี่สุดยอดเป็นอย่างที่เพียวบอกจริงๆ ว่าทุกทีมชนะกันได้หมด แต่ก็น่าภูมิใจเพราะเพียวและบุ๋มบิ๋มอยู่ในดงดาราโลกทั้งนั้น และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงโค้ชซาริเยไว้ว่า โค้ชดูเกมไม่เป็นจริงๆ หรือว่าแค่ไม่อยากแก้เกม บุ๋มบิ๋มตีไม่ได้เพราะเซตมาไม่ดีเลย เสียแค่ สองสาม ลูกเปลี่ยนออกทันที แต่ดันให้ลีลายืนต่อ แทนที่จะลองเปลี่ยนมือเซตตอนเซตสามเซตเตอร์ดีๆ ก็ไม่เอาบุ๋มบิ๋มลง ให้เบอร์สี่ยืนป่วยยาวๆไปบ้าบอ คอมเมนต์ถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า ไม่มีบอลเร็วบอลสั้นเลย มีแต่บอลยกสูง แต่น้องๆทำได้ดีแล้ว เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ดูแล้วไม่ประทับใจเลยวันนี้ โดยรวมก็เพียวๆเล่นดีกว่าทุกคนในทีม ตามๆต่อไป และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า นัดต่อไปก็มีโอกาสแพ้ครับ เพราะทีมเล่นแต่บอลโครงสร้าง ไม่มีตัวหลอก เขาจับทางได้หมดครับ และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำไว้แบบนี้ครับ ผมว่าซาริเยต้องปรับปรุงตัวเซตให้มีหลากหลายกว่านี้ครับ เพราะคู่แข่งเขารู้และจับทางได้ว่าจะเซตไปทางไหน และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่าผิดหวังกับโค้ชมากวันนี้เปลี่ยนตัวมั่วลีลาก็เซตไม่ได้วันนี้แต่เพียวยังเล่นได้ปกติของน้องนัดหน้าสู้ใหม่สงสารเพียวเลยยิ่งเล่นยิ่งท้อสงสารน้อง และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้แบบนี้ครับทีมไหนทุนเยอะก็ต้องแข็งแกร่งก็เหมือนเล่นเกมใครมีตังเติมเยอะก็ชนะวันยังค่ำและท่านถัดมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าทีมตรงข้ามเสิร์ฟตีต่อบอลกันดีมากที่สำคัญบีหลังถึงตัวสูงแต่ตีบอลต่ำได้ดีทำให้มือเซตเร่งสปีดบอลหลบบล็อกได้บิ๋มต้องปรับทัศนคติตัวเองใหม่เพื่อร่วมทีมไม่ใช่ผู้เล่นญี่ปุ่นไม่ใช่เพื่อร่วมทีมชาติต้องฝึกตีบอลให้ตายเพราะถึงตีแก้ไปเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนจะรองบอลมาเล่นต่อเหมือนทีมเอเชียคงยากเมื่อเพื่อนรองบอลไม่ได้ก็ทำให้หงุดหงิดอย่างที่เห็น และท่านถัดมาก็ได้มาตอบเสริมใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าถูกเป๋งเล่นให้ทีมชาติเป็นเด็กปั้นโค้ชให้โอกาสตีเสียให้แก้ตัวใหม่แถมมีปลื้มจิตคอยหลอกล่อให้บล็อกอีกฝั่งวิ่งตามปลื้มจิตมีช่องให้เล่นบอลง่ายตีได้โล่งเลยเด่นในทีมชาติแต่ที่นี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่เก่งจริงไม่รอด ความคิดเห็นของท่านถัดมาทีมห่างชั้นกันมากๆทั้งรุกรับเลยจบสามต่อศูนย์บอลแรกแหกหมดโค้ชไม่มีกึ๋นหมดปัญญาแก้เกม และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำไว้แบบนี้ครับเปลี่ยนตัวเซตทั้งตัวจริงและตัวสำรองที่สำคัญเปลี่ยนโค้ชเถอะดีขึ้นแน่ และท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้แบบนี้ครับเอคิดเล่นๆนะถ้าเป็นโค้ชไทยกับผู้เล่นสูงๆแบบนี้มันจะเป็นอย่างไรนะใส่บอลสูตรเข้าไป คอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าสิ่งที่เห็นชัดของพี่เพียวคือการพัฒนาเรื่องการเสิร์ฟดีขึ้นมากบุ๋มบิ๋มเล่นดีนะแต่เหมือนเขาจะจับบอลนานเลยติดบล็อกเยอะไปหน่อยกระโดดสูงกว่านี้อีกนิดคือเลิศ และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาแนะนำไว้ว่าเพียวกับบุ๋มบิ๋มได้รับประสบการณ์และวิธีการเล่นได้มากนั่นคืออนาคตของทีมชาติไทยแต่ทีม SARIYERD ในอนาคตต้องพัฒนาผู้เล่นให้มากขึ้นกว่าเดิม และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับอยากดูว่าฤดูกาลนี้จะชนะใครบ้างแต่ดูแล้วยากมากเลยนะ คอมเมนต์ของท่านถัดมาดูเหมือนทีมตรงข้ามจะศึกษามาดีเสิร์ฟจี้ลิฟอย่างเดียวสู้ต่อไปเพียวๆบุ๋มบิ๋มSARIYERD มีอีกทีเมื่อไหร่ครับ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าวันที่ยี่สิบค่ะ และท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้ว่าดูแล้วเหมือนเขาไม่ได้เน้นชนะเน้นหาประสบการณ์ให้เด็กในทีมเซนเซวิตเป็นครูประจำชั้นบุ๋มบิ๋มกับเพียวเป็นพี่เลี้ยงฝึกน้องๆล้มลุกคลุกคลานกันไปน่ารักเชียว และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าคิดเหมือนกันเลยค่ะต้องยอมรับทีม SARIYERD ทีมระดับอบตนะ และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบไว้ว่าทีมเขาจ้องจะเสิร์ฟเอสแต่ SARIYERD เสิร์ฟแค่ให้ลงสนามยังยากชัชชุอรต้องฝึกเรื่องความนิ่งเพราะพอหลุดก็ตีออกทะเลไปเลยแต่ก็เข้าใจเพราะยังอายุน้อยต่างจากเพียวที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วเรื่องหัวจิตหัวใจไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาเปรียบเทียบไว้ว่าตัวสำรองเซตดีนะแจกจ่ายบอลดีกว่าเบอร์หก คอมเมนต์ของท่านถัดมายิ่งดูยิ่งทุกข์ครับทำให้เบื่อเหมือนเบื่ออาหารเลยครับ และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงข้อดีของทีมชาติไทยไว้ว่าได้รับประสบการณ์เพียบดีต่อทีมชาติตอนไปแข่งกับนานาชาติและได้แข่งกับพวกตัวสูงๆและท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำไว้ว่าตัวเซตเซตสูงหาจังหวะยากกว่าวอลเลย์บอลจะตกถึงมือตบเขาก็มาดักบล็อกสบายเพียวเพียวบุ๋มบิ๋มตบยกต่ำกว่านี้ยกสูงเหมือนคนตัวสูงก็จบเน้นเล่นให้เร็วเขาจะได้บล็อกไม่ทันเซตให้บิ๋มตบแก้ตลอด คอมเมนต์ของท่านถัดมาแพ้เพราะเกมการเล่นแบบเดิมๆไม่มีความหลากหลายทีมอื่นเขาอ่านออกยังไงก็ส่งไปให้หัวเสารอดักบล็อกแค่หัวเสาก็พอแล้ว และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาบ่นไว้ว่าคราวนี้ขอว่าหน่อยตัวเซตแย่มากเซตให้บุ๋มบิ๋มแต่ละลูกเล่นไม่ได้เลยถ้ายังเป็นแบบนี้ตาย และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยไว้ว่า ดูมาหลายเซตแล้วแต่ดูอย่างไรก็เล่นไม่เข้ากันสักทีไม่รู้ว่าโค้ชมีการจัดการตารางซ้อมแบบไหนถึงเล่นไม่เข้ากันสักที และท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่าทำใจกับโค้ชคนนี้ไม่หวังชนะจะดันเด็กตัวเองส่วนเพียวๆบุ๋มบิ๋มเป็นตัวเสริมไม่ให้แพ้แบบน่าเกลียดทนเล่นไปตามหน้าที่ทีมนี้ก็คงอันดับตกลงตกลงและตกชั้นในที่สุดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากโชว์ผลงานให้ดีไม่แน่ว่ากีฟแบงค์อาจสนใจปีหน้า คอมเมนต์ของท่านถัดมาควรเปลี่ยนโค้ชดีกว่าไม่มีลูกสูตรเลยดูลีกญี่ปุ่นมันกว่ามีหลากหลายรูปแบบนี่จะเล่นแต่หัวเสาอย่างเดียวคงจะสู้ยากถ้าหัวเสาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบอัพไม่ว่าเลย และความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับความคิดเห็นของท่านสุดท้ายได้กล่าวไว้ว่า บิ๋มทำห้าแต้มเขาใส่คะแนนผิดเป็นคะแนนของเพียววันนี้ SARIYERD ก็ยังไม่ดีทำไมเล่นกับทีมท้ายตารางโซรับแย่กว่าเล่นกับทีมหัวตารางแต่ยังไงไม่หมดหวังนะคะเชียร์ต่อไปก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเมื่อ SARIYERD เบเลดิเยสโปของอัจฉราพรและชัชชุอรแพ้ให้กับแม็กกรุ๊ปซิกอตาไปศูนย์ต่อสามเซตทำให้ SARIYERD ชนะสามแพ้หกมีแปดคะแนนเท่าเดิมผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นไกลากอนซาเลสดาวตบทีมเจ้าบ้านที่ ยี่สิบสาม คะแนนรองลงมาเป็นมิสโรสลาวาพาสโควาของแมตช์กรุ๊ปเช่นกันที่ สิบสาม คะแนนส่วนดาวตบสาวไทยอัจฉราพรทำได้ สิบเอ็ด คะแนนสูงที่สุดของ SARIYERD และชัชชุอรทำได้สี่คะแนนเกมต่อไปจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับเติร์กฮาวายอนลาลีแมทในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีสำหรับแมตช์นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเล่นของSARIYERDและนักตบสาวไทยอย่างอัจฉราพรและชัชชุอรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสู่รู้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ